ข้อสองครับ
ก็ข้อสองผมอยากย้อนไปวันที่สิบสองครับที่ราคาทิ้งตัวลงมาสองศูนย์หนึ่งสามแล้วอาจารย์ได้ไม้บายลงมาขึ้นมาครับ ทำไมทำไมถึง
วันที่เท่าไหร่นะ
อ่านว่า จบ สิบสองครับที่ได้ไม้บาย
เดือน
ล่าสุดมาเนี่ยแหละครับ
สิบสองอะไรวะ เดือนอะไรวะ
เดือนนี้อาทิตย์ที่แล้วอะครับวันศุกร์อะครับ เนี่ยแหละที่ที่ตรงที่ได้ไม้บายเนี่ยแหละครับ
อันนี้ อ่ะ
ใช่ครับ ทำไมทำไมอาจารย์ถึงอ่านว่าต้องรอ
ทำไม
เอช สี่ จบแท่งแล้วเป็นแท่งถัดไปแล้วจะยกตัวขึ้น
อ่ะ ฟังดีๆนะ เชิด
ครับ
มันเลยรับผ่านไส้ทำโล แต่ยังไม่ถึงอีกรับถูกไหม
ครับ ครับผม
แต่แท่งแม่งยังไม่จบไง
ใช่ครับ
จริงๆกดได้เลยไหม กดได้เลย กดที่ปลายไส้ก็ได้ แต่ถ้ากดแบบนั้นคนจะไม่เข้าใจว่ากดทำไม
ครับ
ก็เลยให้แท่ง
ครับ
เอช สี่ มันจบก่อน แล้วผมก็ได้บอกไว้ในไลฟ์ว่า เดี๋ยวรอให้แท่ง เอช สี่ แท่งต่อไปเปิดแท่ง
ครับ
มันก็กดตัวลงมา ผมก็ออกบาย
ครับ
หลังจากนั้นมันก็ยกตัวขึ้น แล้วก็เคลียร์คน follow buy เรื่อยๆ จนชนต้าน ใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง รวมแท่งนี้ด้วยเป็น สิบหก ชั่วโมง
ครับ
นี่คือเหตุผล มันเลยรับผ่านไส้ทำโล แต่ยังไม่ถึงอีกรับแล้ว อยากกดเลยก็ได้ แต่ผมจะเอาชัวร์ไง
ครับ
ผมก็เลยรอให้ เอช โฟร์ เปลี่ยนแท่งอีกแท่งหนึ่งก่อน เพื่อที่ผมจะดูว่า โอเค เนื้อเทียน ปิดเป็นแท่งเขียวแน่นอน
ครับ
แปลว่าไม้ผมจะปลอดภัย ซึ่งจะเข้าไปสู่ข้อข้อต่อไปก็คือพวกเส้นประกัน เรื่อง เรื่องการทำลาย priceaction และเส้นประกัน ซึ่ง
ครับ
ราคามันยกตัวขึ้นไปชนแนวต้าน แปลว่ากลับตัวสำเร็จสมบูรณ์ยกตัวขึ้น
ครับ
หลังจากนั้นเลยต้านผ่านไส้ทำไฮแต่ไม่ถึงอีกต้าน ผมก็ sell
ครับ
ผมก็ได้ไม้ sell ในไม้นั้นมา เห็นยัง
อ่ะเห็นแล้วแต่ว่าวันนั้นน่ะวันนั้นเราเราได้ไม้ไม้บาย แล้วก็โดนล่างลงไปจนถึงสองศูนย์หนึ่งสามกันแล้วอาจารย์ก็อ่านว่าเดี๋ยวจบแท่งนี้รอแท่งหน้ามันจะยกตัวขึ้นผมก็เลย อยากรู้ว่า อาจารย์หมายอ่านยังไงว่า จบแท่งนี้ปุ๊บแล้วแท่งหน้ามันจะยกตัวขึ้น
อันเนี้ยมันอยู่ใน Warrior
ครับ
มันบอกตอนนี้ไปคนก็จะ อาจจะ เข้าโรงพยาบาล
เข้าใจครับ
และอาจจะต้องไปซื้อยาแก้ปวดหัวแบบรุนแรงมากิน
<laughs>
หรืออาจจะต้องเข้าไปพบจิตแพทย์
งั้นผมผมกำลัง กินยาปวดหัวอยู่
เพราะว่าอันนั้นมันอยู่ใน Warrior เนาะ
ครับ
ว่ารู้ เขาเรียกว่าการคาดการณ์ กราฟในอนาคต
ครับ
เทคนิคการคาดการณ์กราฟในอนาคตต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ครับผม ครับ
ซึ่งมีมากกว่า แปด ข้อที่เคยบอกไว้ อันนั้นจะต้องไปเจอกันใน
ครับ
Warrior เลย ก็คือคุณเก่งมาหมดแล้วตั้งแต่ Basic Intensive Scalping Hedging แล้วก็มาเจอกันที่ Warrior
ครับผม
ก็คือสุดทฤษฎีผมแล้ว ที่เหลือก็คือประสบการณ์ที่คุณใช้ซ้ำๆแล้ว
ครับ
แล้วคุณก็เอามาสู้กับตลาดจนกว่าคุณจะชนะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณสองคำถามของเชิดมากครับ